สียงมองแล้วเหลียวซองเห็นแต่นางนั่งอยู่ห้องเฮือนหน่อยนั่นบอนซาน เสียงหรือไปปากตานเอื้อนใส่ไว้ว่านี่แล้ว เป็นจังไดเนาะขวัญตาดอกแม่ลำดวนน้อง คือจังมองเป็นแท่งตาในดวงตาคือมองมน คำเอ่ยคำหรือมันคิดน้อหอดสู่ ทางกัน แม่นกินไก่นั้นในโอ้ โอ้ย โอ้ย ลำดวนเอ๋ยเป็นจังไดน้อน้องมาคือนางโศกเศร้าเหงาหงอยแท้ แม่นน้องอุกแนวใดหรือห่วงน้ำสายสู่คือฮอดผู้บ่าวสันบ่ลำดวนคือเหงาแท้
ว้า
ปาดโธ่ไอ้เสียงคำหอม คือมาแต่งตัวโก้แท้สิไปเที่ยวทางใด ลมอีหยังน้อพัดจังค่อยมาทางนี้แม่นมาหยังน้อไอ้เสียง
อืม
มาบัดนี้ลำดวนเอ๋ย คำในใจพี่อยากมาหาน้องความหมายปองน้อของพี่หลายลาปีแต่พี่คิดอยากเว้านำเจ้าแต่บ่หัน ย่านลำดวนนาดน้องบ่เว้าต่อน้ำชายนี่แล้ว ความละอายเด้อหลายตัวจังบ่หันมาหาน้อง พี่เสียงหอมอยากถามน้องคำในใจเบิ่งจักหน่อยคอยมือใดกะบ่กราบมาเว้าต่อพานัง เมื่อนี้โอกาสว่างฟ้ากระจ่างเด้อเดือนง่ายนี่แล้ว ดาราใสเต็มดวงส่องกระจายอยู่ถึงฟ้า พี่จึงมาเนาะหาน้องสิลองถามเหตุผลพี่ความใดมีพี่สิเว้าต่อน้องให้มันแจ้ง บ่อาย ละคำเอ่ยคำส่วนว่าทางไฟกำน้องสิว่าแนวใดนี่แล้ว ในหัวใจของลำดวนคิดจังใดสุวรรณนี้ ละแม่นท่านมีชายเว้าขันเอาแล้วหรือไปคำเอ่ยคำแม่นเจ้าคิดอยากได้แฟนก่อนแล้วไปนาง ละส่วนว่าทางบากอายกะลงมากจนพอตายนี่แล้ว ตั้งแต่นางความเป็นสาวจนใหญ่มาโนปานนี้ ผู้สาวมีเด้อเต็มบ้านบ่พอใจของพี่ ลำดวนเอ๋ยมักแต่นางเด้อทอนี้
เอ้า น้ำตาลก้อนบ่ซะ
โอ้ย
แค่ว่าน้ำตาลทราย
พี่ชายเว้า
เว้ย
อย่างบ่อายโอ้ยเด้อ
บอกให้เพิ่นฮู้ว่ามีสู่นอกแก้วดอง นางสิเว้าต้อยเจ้าพี่เสียงคำหอม ที่พี่ชายไม้ปองตอง ลำดวนน้อง บ่แม่นลองมาตัวเล่นเห็นสาวงามแล้วอยากมา บ่น้อง แนวหัวใจของชายบ่มีแนวเสื้อใดหัวใจอายน่ะอยู่ใน มาแต่มาอยู่ไกลเบาอ้อยขาลมหวาน
อืม
กินน้ำตาลมาพอแห้งจังค่อยมา แสงไฟ คันแม่นเสากะแม่นเสาฟังเล่นตมแลนลมง่าย เปรียบดังชายบ่เที่ยงมั่น คำเว้าบ่แน่นอน เห็นไผงามมีแต่คิดอยากซ้อนสะออนแต่แนวเดียว คันไผหลงลงนำกะแม่นกรรมคนนั้น หลายหลายวันกันได้ ดูใจชายเอ้ย ไปสาก่อน คันแม่นพี่อยากซ้อนลำดวนน้อง จังค่อยมาลำดวนน้อง จังค่อยมา เพิ่นยังว่านั่นเด้ อันวาจาชายนี่มันคือกล้วยกะตาห่างตัว ว่านั่นเด้ อันวาจาชายนี่มันคือกล้วยกะตาห่างตัว ถิ่มใส่น้ำไหลเข้าสู่ทาง อันวาจาหญิงนี่มันคือหินหนักหืน ถิ่มใส่น้ำจมตึงบ่ฟูสวยเสียง
มาบัดนี้คำเอ่ยคำ ขอได้ฟังนางเว้าเข้าเฮือนคำแถลงนี้แล้ว เสียงเลยแฝงคำงามบอกต่อลำดวนน้อง ละพี่คำหอมบ่แม่นคนลมลิ้นหากินบ่เลือกบ่อนดอกคำเอ้ย ผู้สาวอื่นบ่อ่อนซ้อน ขอบใจจดจ่อน้องสิป้องซ่อนเจ้าผู้เดียว ละบ่เคยไปเว้าเกี่ยวของเกี่ยวกับสาวใดแล้ว ด้านนิสัยใจคอแม่นบ่พอเสี้ยวไป หึงปานใดแล้วหือลา ขอเวลาล้อมใจพี่ หรือสิพร้อมเป็นปีฟ้าแต่ทางฝ่ายน้องบ่ลวงหลอกบ่ว่าหยัง ลำดวนเอ๋ย แต่อย่าให้อ้ายพลั้งเสียท่าเนาะตอนปลายนี้แล้ว เสียเซิงชายให้สาวลวงพี่อับอายเนาะชาวบ้าน ตัวนั้นนานเด้อไปหน้าคือป่าเจ้าตัวลี นับมือตัวทวีคือไก่ตัวลูกน้อยไปแล้วอย่าบ่มี เอาจังซี่น้องลาพี่ขอฝากแฟนจำนี้แล้ว เพื่อเป็นแนวจูงใจระวังตัวน้องกับอ้าย ขอเป็นของหมายมั่นประกันนางสิได้บ่ ลำดวนเอ๋ย ขอให้อ้ายได้คิดต่อละว่าลำดวนเด้อนาดน้อง สิเอาอ้าย แม่น
เป็นได เป็นไดพี่น้อง
สาวควันควัน
อื้อหือ พุ้นล่ะ
โอ้ยนา โอ้ยน้อง โอ้ย ลำดวนเอ๋ย ให้อ้ายควงกะควงได้ แต่สัญญาไว้กับพี่ก่อนติ ในมื้อนี้พี่สิหมั้นประกันไว้บ่เปลี่ยนไข พี่สิขอหมั้นไว้มูลแม่คือแหวนทอง ราคามีหลายพันให้แก่ด่วนถือไว้ นางสิยินดี
เอาพักก่อน
เสียงหอมหมั้นบ่ ขอลำดวนจงเว้าต่อ อดอย่าให้เพ้อเก้อเด้อ ลาไปซื้อด่วน ว่าจั่งใดลำดวนเว้าเบิ่ง
ใบมะนาวก็กินเป็น ใบมะนาว
เออ เนาะ
ใบมะฮุ่ง
ใบมะฮุ่ง
ต้นสนน่ะมันน่ะเป็นบ่
ใบดู่ได้บ่
ใบผักนัวมันคือใบมะฮุ่งกินได้บ่
ได้
ได้เบิด
เอาใบนะ เอาใบมะยมมันนะป้าสอน
ย้อนว่าใบมันมีเนาะ
มันบ่มีแล้ว
สรุปแล้วเอาหยังวะ คิดก่อนนะ
เอาที่มันแซ่บ
ใบมะนาวเด้
ใบมะนาว ใบ
จอกหมูของใบมะนาว
ใบกระแตใบดู่นี่มัน โอ้ยแก่ไปแล้ว
อีพวกอีเบ้เอ้ย
ผักอีเลิศแห้งเฮ็ดได้เหมือนกัน
เอาซีเอ็ดหยังคือบ่ขึ้นมา
แล้วเบิ่งหนังแล้วก็สิอ้อมคอกงัวแล้วสิเอางัวไปล่าม
เบิ่งหนังพร้อม
มากินอันนี้นะ พอมากินตำนี่ด้วยตำกล้วย
คนผู้นี้บ่ค่อยกินส้มกินแจ่วดอก คันบ่อีหลีแล้วบ่อยากกินดอก
ให้มันซ่า
โอ้ยเด้เอ้ย ใครว่าสิขายให้ขายหน้าเดี๋ยวนี้
แต่หายแต่หายยายทองด้าดาเด้ โตนะสีกูสร้างสร้างมึงเหรอวะ
คำนี้หั่น
มักฮ้องมักเว้าสูนี่เหรอวะ ใช่ว่ากูสิขายไฮ่ขายนาอยู่นี่ ขนาดมันบอกอีกแล้วเหรอวะ ปลัดหญ้าบัดบ่ โอ้ มันจะเป็นกูสร้างคอบอกแฝงเนาะ ยายทอง
ว่าไปเฮ็ดมันก็ยังพากันหูเต้นเลยบ่เลยกัน
ติดน้ำลาวได้ป่ะนี่
เครียดบ่ลืม
เอ๊ะ แล้วเราบอกเมียเขาก็อีขิมกันหันหน้าเข้ากันแล้วกัน
เนื้อหนังเนื้อเนื้อเนี่ยบางสาวเราจะเป็นคนที่อันนั้นอยู่เด้อ ถ้าบอกอีหลีแล้วจะบอกว่า ถ้าบอกว่า
บอกอีเบะเปลี่ยนไปแล้ว
บักขามมันหวานเนาะ
คือมะขามที่วัดน่ะ
แต่เขาว่าบ่เป็น
อย่าลง
กินคำเดียวสมัครเลย
นี่กินกับอันนี้มันมันๆ เขาว่าตำที่ถั่วดินมันมันเขาว่า
อร่อยไหม โรยลา
โรยแล้ว
มันหวานแล้ว เอานี่ใส่ยังหวานแล้วพี่น้องเอ้ย
เอามันแก้เผ็ด
หวานออกไข่อยู่
มันแก้เผ็ด
ก็ใบมะนาวแซ่บๆ ไหม
อีโบอีเบเอ้ย
แซ่บหลาย
เอาก็บอก
บ้า
ใบมะยม
ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจเด้อพี่น้อง
กินแต่ผักอีเลิศกับใบมะยมนะ
กินตำ กินนะ กินตำกล้วยแก้มเบียร์
ออกยูทูบบ่ได้อันนั้นเลย เสี่ยงไว้
ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน บอกปิดไว้
เออ ได้
กินน้ำแดงก่อน
นี่กินน้ำแดง กินน้ำแดง
เออ
เป็นหยังบ่แม่นเหล้าขาว
ตัว
เต้า เต้า เต้า
ใส่หน่อยๆ นึงได้ล่ะ
บักพริกอันนี้มันเผ็ด
หน่อยแดง
บักพริกแห้งอันนี้มันเผ็ดอีหลี บักนูเอาลงไปเขาตำมันบักแตงมาเท่านั้น เผ็ดจนกินบ่ได้ กูตำกินบ่ได้หมู่เลย
ผักอีเลิศนี่ก็เผ็ดพอแฮง
กินนำเทื่อเดียวก็เผ็ดแท้
อันนี้กินเทื่อละใบพุ้นนะ
โอ้ย แซ่บเนาะ
โอ้ย อยากกินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่น้ำหวานนี่
เบิดระบบผักอีเลิศ น้ำอยู่เก็บมาให้ใหม่นี่
อยู่ไส
แม่น้อย แม่น้อยลุกไปหา
เอามาแต่บ้าน
นั่งอยู่เนี่ย
แม่น้อยลุกไปหาน้ำมากินนะแม่น้อย
น้ำหยัง
น้ำกิน น้ำใสๆ เด้อ บ่เอาน้ำแดง
น้ำเปล่า น้ำเปล่า
มันมีน้ำแข็งอยู่ในอยู่
มีแม่ใหญ่แม่น้อยเนาะ
จากนั้นแม่กินหาน้ำหาท่าปันแม่ใหญ่กินก่อน
น้ำแข็งอยู่ในกล่องใน
เพิ่นอยากตายเพิ่นก็หาติบ่
บ่ได้คือผู้นี้ได้บ่
สอนบ่ได้คือสีเด้อบ่
คักๆๆๆ อ้าย
เป๊ะเลย
มันตอนมีใครแน่บ่
บ่ปะไปหาตึ้ม
เผ็ด
น้ำแนวกันหลาย
ผู้เดียว ผู้เดียวก็บ่
ถ้ากินกับอันนี้ยังเผ็ดแฮง
หลายคนเลย
กินกับอันนี้ยังเผ็ดแฮง
ใช่ไหม เขาเป็นหมู่กันคักเนาะ